แต่มีเยอะขึ้นใช่ไหม แล้วกลับไปเจอใช่ไหม บางเรื่อง อย่างบางเรื่อง แต่บทเพลงไม่เจอ ขวา
จริงๆหนูพวกหนูว่าเปลี่ยนที่ก็ได้นะ
เจอหมดแล้ว
ต้องเผื่อ CG ด้วยนะ
ไปเวลาไปดูหมด
อามถือให้หน่อยแม่กับเขาด้วย ไปตรงนี้ได้ อยู่หลังกล้องเนี้ย
spoil หนังดิ ดูแล้ว
น้องแทนน้องแทนน้องแทน บอกแฟนคลับระวังเพลงนะ
ตั้งใจ
<laughs>
เฮ้ยโทษที
จ๋าจ๋าจ๋า
ท็อปขยับขวามือหน่อยจ้ะ
ขยับขวามือหน่อย ท็อปขยับขวามือหน่อยค่ะ
ท็อปขยับขวามือหน่อยครับ หน่อยแน่ขยับขวามือตามไป
เอาจะเอายังไงล่ะเฮ้ยเราอะ
แต่ ลองขึ้นบาร์ชื่อหน่อย แป๊บหนึ่ง ใจ โอเค ขอดูบาร์หน่อยบาร์ชื่อหน่อย
นั่นน่ะ
ไม่ตอนโยน MV พี่แก้ว
โยน MV ต้องอยู่ตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวหนูเข้าคุยไง
แล้วผมต้องยืนตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ขอชื่อโปรเจกต์แล้วก็ชื่อศิลปินแล้วชื่อเพลง
ตรงหัวหักมุมใช่ไหม ให้เขาขยับมาได้ไหม น้องแพนน้องแพนน้องแพนให้
อ๋อนี่เหรอช่องว่างนี่เหรอ
ไอ้นี่อยู่อ่ะให้เขาขยับเข้ามาตรงขาหน่อยขยับเข้ามา
นั่นแหละ นั่นแหละเอาไปเติมให้แน่นเติมให้แน่น
ขยับเข้ามาขยับเข้ามา อีกจ้าอีกจ้าอีกจ้าอีกเลยขยับเข้ามาชิดๆโอเคนั่นแหละ ไหนขอดูมอนิเตอร์หน่อยน้องแพนออกหน่อยจ้า โอเคไหม ดูแล้วพี่นัน พี่นันครับ โอเค
ครับผม ฮะ บอกมาครับเอายังไงครับผมฮะ นี่ป่ะกดลงไหม แล้วแต่ตอนนั้นเลยนะบอกเลยบอกเลย หน่อยแน่ขยับขวาไปหน่อยครับ เยอะไปเยอะ ไปเยอะไป
ก็ไม่เป็นไร
โอเคไงเจฟสั่นแต่ไม่ตัด น้อยแน่ขยับซ้ายหน่อยครับ
โอเคไปดูกันเลยครับกับเพลงนี้
ไหนแน่ขยับซ้ายหน่อยครับนิดนึง โอเค ขยับอีกครับขยับอีกครับ ตามกันมาตามกันมา ขยับอีกครับพี่ขยับอีกครับพี่ ขยับมาหน่อยครับขยับมา
คือเราต้องไปวางพื้นที่ว่างตรงกลางเวทีใช่ไหม ที่เราประมาณนี้ใช่ไหม เกมกดลง
ได้ยังพี่
นึกฉากไม่ได้
ท็อป
ท็อประวังโลโก้บังหน้าตัวเองนะ
เดี๋ยวมันจะมีตอนมันจะมีโลโก้ระวังบังหน้า คืออย่าเข้ามาใกล้ใกล้กล้องมากเพราะว่าเดี๋ยวโลโก้ขึ้นเวลา on air จะบังหน้าเราไงเห็นปะท็อปเห็นโลโก้ไหมลูกดูมอนิเตอร์หน่อย
หนีกันไม่ทันเลยทีเดียว หนีกันไม่ทันเลย ขอเฟซบุ๊กเลยขอเฟซบุ๊ก
น้องเอ็มจ้า blocking เลยลูก
นี้เราจัดรายการแบบระยะประชิดนะ
เดี๋ยวเคลียร์ให้เอ็มเข้านิดนึง เดี๋ยวพอพิธีกรเขาโยนเข้าโชว์ครับผมจะให้คิวปรบมือกรี๊ดก็เต็มที่เลยนะ
ยืนตรงนี้เลยเหรอคะ
จ้ะ
ตีไปไงสุดซอยเปล่า